นับถึง6ไหม เดี๋ยว ไม่ใช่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 
ไม่ใช่ ฟังก่อนได้ไหมฟังก่อนได้ไหม
เลข6ในชีวิตออฟเนี่ยมันไม่ได้มีเลขเดียวนะ คือต้องยอมรับว่าเขาเนี่ยดูนิ่งๆแต่มีเสน่ห์นะดูจากป้ายไฟที่มักจะมีหลายสีเมื่อกี้แอบเห็นมีของคนอื่นด้วยนอกจาก ยาย กรีด6เนี่ย เห็นมีอีกหลายคน เพราะฉะนั้น บ้านหลักน้องออฟหรือว่าคนที่รักน้องออฟแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยภูมิใจไว้เถอะค่ะว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยเขามีเสน่ห์มากๆนะ เรานอกเรื่องมามากแล้ว พอไหมยัง อะไรนะ 1 2 3
ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ว้าว มา อ่ะทุกคนขอมือหน่อยครับขอมือ โอ้อยากเห็นภาพสวยๆนะ จากวันนี้ไปอีก100 ปี สิ่งดีๆก็เหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานนี้ วันที่ฉันได้พบเธอผ่านมาเป็นล้านนาทีแล้วไม่รู้ว่ามันจะนานสักเท่าไหร่ จากวันนี้อีกหมื่นล้านปี บอกให้รู้ว่าฉันยังอยู่ที่ตรงนี้ เผื่อว่าใครนึกถึงกันติดกับวันที่ดีๆบอกให้รู้ว่าฉันคนนี้ยังเหมือนเดิม อ่ะ กันเราได้บ้าง ช่วยกันนะว่าโลกกว้างใหญ่ จะหมุนไปเท่าไร ยังไงก็คงไม่ไปไกลจากนี้ ภาพวันวานเก็บเรื่องราวที่มี จะน้อยไปไหมแค่100 ปีเก็บความทรงจำที่ฉันมีให้วันเวลาดีๆที่ตรงนี้ ไม่เลือนลางไป โย่ สวัสดีครับเอาขอเสียงหน่อยแล้ว โลกกว้างใหญ่ จะหมุนไปเท่าไร ยังไงก็คงไม่ไปไกลจากนี้ ภาพวันวานกับเรื่องราวที่มี จะน้อยไปไหมแค่100 ปีเก็บความทรงจำที่ฉันมีให้วันเวลาดีๆที่ตรงนี้ ไม่เลือนลางไป จากวันนี้100 ปี อย่าไปลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ เพื่อว่าใครไม่สนใจเพื่อว่าใครไม่ใยดีเพื่อว่าฉันคนนี้ไม่ยืนตรงที่เดิม ยังจำได้ดี ขอบคุณครับ